ดูดูท่านั่งผมก่อน <laughs> คิดซะว่าแบบเราได้ชุดปลูกไปกล่องเดียวใช่ไหมเราก็นั่งแบบสบายๆเหมือนอยู่บ้านอ่ะ เราทำอยู่บ้านแล้วครับนี่หาที่วางให้ดีๆเนาะ อย่าลืมว่าที่วางนี่ ให้ให้เขาได้รับแสงทั้งวันด้วยนะครับอย่าอย่าปลูกในที่ร่มนะครับแนะนำอย่าปลูกในที่ร่ม ผักผักเขาจะไม่โตนะครับผมผักสวนครัวนะครับเนี่ยที่ผมจะปลูกสาธิตให้ดูเนาะ
แล้ว
เป็นผักแพรวกับผักขะแยงหรืออุปกรณ์เมื่อกี้ผมบอกอธิบายไปแล้ว
รีโมทอยู่ไหน
มี ฝา ที่เจาะรูสองรูนะกระถางสองนิ้วเอ้ยกระถางสี่นิ้วสองใบพูดผิดเนาะกระถางสองนิ้วกระถางสี่นิ้วสองใบนะครับผมเออแล้วก็ปุ๋ย เอ บี ขนาดหกร้อย มิลลิลิตร อ่า ทั้ง A ทั้ง B นะครับแล้วก็ถ้วยตวงปุ๋ยนะครับ เอ บี ถุงคลุมกล่องอืมแล้วก็ขุยมะพร้าว อ่าได้ครบครบเซตนะครับในชุดปลูก ชุดปลูกแบบผักสวนครัวใช่ไหม อ่าไม่เสียไม่ไม่ให้เสียเวลาครับ นี่ถุงรองกล่องคุ้มเลย ดูผมนั่งทำ
สบายสบาย
อืมก็เปรียบเสมือนแบบว่าเราซื้อไปแล้วอยู่ในบ้าน
ใช่
แล้วก็ทำ ตกใจน้ำไหล <laughs> อืมเห็นไหม
เฮ้ยแสดงว่า เราต้องหมุนมาฝั่งนี้ไหมหมุน อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะหมุนตรงนี้
อืมเห็นไหม ง่ายสวมถุง
อ๋อ
ไง สวยแล้วสิสวยเลย เอาเมื่อกี้ไม่ได้ลืมลืมพูดเรื่องกล่องกล่องเรายังดีแล้วนะเอาหันมาด้านหลังก็ได้ ไหนๆก็ได้สวมถุงแล้วเห็นไหม อ่าเราได้รับมาตรฐานด้วยนะครับอ่าอย่างดีมีมีแค่เรานะครับ นี่เห็นไหมโลโก้ของเราเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ เห็นไหมที่อื่นไม่มีนะครับนะครับ
ค่ะ
กล่องโฟมนี่แบบละเอียดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออละเอียดไหมอ่ะดู
ละเอียดละเอียดค่ะละเอียดยิบเลยอ่ะ
อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆเออญาติมองไม่เห็นนะครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้จกตานะอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ได้จกตานะครับเออเราเรามันรับได้รับมาตรฐาน
ใช่
เออมีฟู้ดเกรดด้วยครับ ไม่มีสารตกค้างสามารถใส่อาหารได้เห็นไหมปลอดภัยหายห่วงแน่นอนแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้เห็นไหม
ใช่
เออกล้องมองมองเห็นไหมโอเค เออความเย็นนะครับความเย็นก็คือ ใส่ความเย็นนะทนทนได้ก็คือยี่สิบองศาเห็นไหมติดลบ
ติดลบอ่า
ติดลบยี่สิบองศานะครับสูงสุดก็คือทนความร้อนได้สูงสุดหกสิบองศาเห็นไหม
ใช่
เออ เออเอานั้นเราทดลองยังไม่ทดลองแล้วทดลองแล้วคือผม
ทดลองทดลองแล้วอ่าใช่
ก่อนหน้านี้คือผมทดลองแล้วนะผมใส่ เอาน้ำอ่ะเอาน้ำร้อนๆที่ที่ต้มกินกาแฟชงกาแฟน่ะเจ็ดสิบองศาน่ะผมมาใส่แล้ว กล่องโฟมน่ะไม่ยวบ ต้องต้องต้องยวบใช่ไหมต้องไม่ยุบไม่ยุบ
ไม่ยุบไม่ยุบไม่ยุบอ่าไม่ยุบไม่ยุบ
ไม่ไม่ยุบโอ้โอ้ไม่ไม่ยุบไม่ย้วยเนาะโอโอเคโอเค
ไม่ยุบไม่ย้วย ใช่ใช่อืม
เออเริ่มคอแห้งน้ำชาเริ่มติดคอ อ่าโอเค แมลงตกเนาะ
มันแรงตกเออโอเค
เออแมลงตกใส่กล่อง อ่าลองถุงกล่องเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ปุ๋ยบี อื ปุ๋ย เอ บี นี่สำคัญมากนะครับเวลาได้ไปนะครับ เขาจะต้องตกค้างอยู่แล้วนะพยายามก่อนใช้นะครับเขย่าก่อน
เขย่าก่อน อืม
เขย่าก่อนนะครับเขย่าก่อนเขย่าเขย่าให้เขาเข้ากันดีๆนะครับ
ใช่
อืม เติมได้นะครับนี่เติมได้ นี่ถ้วยตวง ถ้วยตวงก็ขนาดสามออนครับอืมมันง่ายในการใช้ ง่าย ในปุ๋ยเอครับเติมเลย แล้วก็นั่งทำอยู่บ้านครับชิวๆ
น้ำกระเด็น น้ำกระเซ็นอ่า
น้ำน้ำกระเซ็นภาษาไทยเรียกว่าอะไร
อ่า น้ำกระเด็นนะ
อืมประมาณนี้อ่ะ อืมเราปลูกผักไทยเนาะ
อ่า อืม
เจ็ดประมาณเจ็ดสิบสองถึงถึงเจ็ดสิบห้าแล้วอะซีซีประมาณนี้หนึ่งถ้วยไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะเป็นเป็นฝ้านะครับ ใส่ปุ๋ยเข้มเกินไปไม่ดี อืม ผมจะปิดฝาก่อนนะกลัวเลอะเทอะนะ อ่าปิดฝาให้สนิทก่อน อ่าหลังจากนี้ก็ละลายละลายปุ๋ยก่อนปุ๋ย A ก่อนสักนิดนึงประมาณสักครึ่งกล่องนะครับ
ค่ะ
เอาพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวผมจะเติมปุ๋ย B นะครับตัวนี้ อ่า เท่าเดิมครับถ้าเติมปุ๋ย E เท่าไหนก็เราเติม เท่าเดิมอ่าปุ๋ย B อ่าปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B ตาม บิดฝาก่อน หลังจากนี้เราเติมน้ำให้เต็มกล่องครับ
เปิดค่ะ
โอ้สุดยอดไปเลยเนาะแค่จับ สายน้ำเฉยๆเนาะน้ำก็ไหลเอง สุดยอดมากเลยระบบออโต้นะครับระบบสัมผัสนะครับนี่
นั่ง นั่งขัดสมาธิก็ปลูกได้
เออเนาะแปลกมากเลยจับจับสายน้ำเนาะ
เออ เออเออเออ เออเออใช่แมน
น้ำไหลเลย ฮะ ถ้าปล่อยถ้าปล่อยปุ๊บนี่คือน้ำจะหยุดหยุดไหลแล้วนะ
อืม
ทันทีเลยสุดยอดมาก
ปล่อยปล่อยสิปล่อยสิน้ำจะดำไหมเอา
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำต้องได้ระดับก่อน
อ่าอ่าอ่าโอเค
เออพอพอแล้วเห็นไหมพอแล้วเอาพอพอแล้ว
ใช่ใช่น่าเห็นไหมเออ
น่าเห็นไหม ไม่ธรรมดา
นี่ เสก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 อ่ะเล่นเล่นอะไรเล่นเออเล่นกล
ตบมือตบมือตบมือ เออ
เล่นกลหรือหรือใส่อะไรใส่คาถา
ไม่ธรรมดา โอ้ย มันก็สุดยอดเกินอ่ะนะ เห็นไหมเนี่ยปิดฝา เสร็จแล้ว ได้เวลาเดี๋ยวเวลาสองทุ่มพอดีไม่ได้ไม่ทัน อ่ากระถางสองนิ้ว อ้าว นี่สารแหน่
เหลือเจ็ดนาที
ถอนเลยครับ
โอ้เหลือแปดนาที
อืม เนี่ยนะ เอาวางวางหน้านี่มองไม่เห็น ผมถอนออกมาแล้วนี่ถอนถอนจากถุงดำ แต่ผมอยากจะลอง ลองด้วยขุยมะพร้าวก่อน จะล้างก็ได้นะครับล้างดินออกก็ได้อยากให้ดินแบบไม่อยากไม่อยากให้มีดินอ่ะ ใส่ขุยมะพร้าวลงไปในกระถางอ่า มองเห็นไหมกล้องมองเห็นไหม อ่าสักนิดหนึ่งก็ยังดีอ่ะลองลองก้นกระถาง เออแล้วก็เราก็เนี่ยเราถอนออกมาแล้วนี่ใส่เลยเนี่ยใส่ทั้งดินนี่แหละ
อืม
กดลงไป
อืม
แล้วกบด้วยขุยมะพร้าวสักหน่อย นิดนึง อ่าเห็นไหม เสร็จแล้ว หย่อนเลย ปั๊บ
เรียบร้อย
เป็นไงล่ะ
ใช่ง่ายง่ายง่ายนิดเดียวใช่
อืม ง่ายไหม นี่ผักกระแยง ถอดออกมา เออถ้าอยากเราเราอยากไม่เอาดินใช่ไหม เอาลองดูว่าเขาจะมีรากไหมเอาออกก่อน ฉันสั่นให้ดูเลย นี่ไหมเขามีรากแล้วนี่ เอาเอาดินออกนิดเดียวก็ได้นี่เหลือไว้แค่นี้แค่นี้ก็พอเอาเอากระถางมา ใส่เลยอย่างนี้นี่เออเอามือจับไว้อย่างนี้นะครับ ใส่ขุยมะพร้าวครับ นี่แบบขุยมะพร้าวแบบไม่ล้างเลยนะเนี่ย จะล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้นะครับเพราะว่าขุยมะพร้าวเราแบบละเอียด เดียวมากเห็นไหม อ่าเห็นไหม นี่เห็นไหม อืม พอเขาถึงน้ำนะครับเดี๋ยวเขาเอ่อขุยมะพร้าวเนี่ยเขาจะทำงานก็คือดูดเขาจะดูดน้ำขึ้นมาเอง อืมถึงน้ำแน่นอนเห็นไหม หย่อนลงไปเสร็จแล้ว